สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ก็ หลังจากที่ทำการไถนานะก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะก็รอทาง ย่าหนิงเนาะมาสูบน้ำใส่นะก็เหลือปั่นนะครับ ก็จะทำการปั่นในวันพรุ่งนี้นะครับผมโอ้ทำไมหน้าผมตาผมแดงจัง นะครับ ก็ไถเรียบร้อย เนาะ นั่งรถไถนี่ก็ ปวดเอวนะฮะ เอฟ ซี
นะคะว่าพูดไม่ได้ไหม
นะโอ้ล่าสุดแม่มาต่อยก็กำลังจัดเมนูเด็ดนะฮะเดี๋ยวเราไปดูว่า แม่มาต่อยทำอะไรกินนะครับ แม่ทำอะไรกินครับ
ถามฉันหรอ
กินทำอะไรกินจ้า
ป่นปลา
โอ้ป่นปลาปลาปลาโง่หมอแม่
อีงูอีงูตลาด
อ๋อ โง่ตะล่านะ อ๋อแม่ทำไม
เคยได้ยินไหม
ทำไมมีไปเอาโง่ตะล่านะ
อ๋อก็ว่ารอกินปลาจ้ะ ที่กินฟรี
<laughs>
อะไรพูดไปก็อายคน
นะครับ อืม
วันนี้ไม่หรอก ปลาที่มันถูกอีงูมันเป็นปลา อะไรนะปลาขาวปลาก้างพวกนั้นนะ
ปลาขาว
มันไม่เป็นตะปุ่นกินกับ
อืม
ต้มหน่อไม้
พ่อเห็นที่ใส่แล้ว อืมพ่อไปดูอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวย่าหนิงดำนาเสร็จก่อน
อืม
พ่อจะลงไปใส่
อืม
<laughs> เห็นแล้ว เนาะ นี่นะครับป่นปลานะฮะ เอฟ ซี
โอ้
ป่นกี่ตัวแม่
ป่นสามตัว
โอ้ป่นสามตัวเลยโอ้น่าทานจังอ่ะ
ระดับฉันไม่น่ากินก็ไม่ใช่นะ
อื ม เสียงคกเสียงคกก็ไพเราะ
พันเทพ
โอ้โหชิมมีชิมด้วย มาแซ่บไหม
แซ่บดี
เอาพ่อพ่อชิมหน่อย
ขลุ่นก่อน เดี๋ยวใส่น้ำอีกก่อน เผ็ดนะ
โอ้
โอ้หกเลยเนาะ มันลงกับผักอีตูเฮ้ยอืม
อืม เอาเดี๋ยวนะพ่อชิม
ขลุ่น
นี่ครับป่นปลานะฮะ เอฟ ซี ป่นใส่โคกแบบนี้เลยนะครับผม ทำไมถึงป่นใส่โคกแม่
เอาก็ตำหมักพริกนั่นเด้
โอ้อันนี้คือชิมนะฮะ เอฟ ซี อย่าทำเด้อแบบนี้เด้อ เออ
ไม่อยากก็ไม่ต้องกินเลย
อย่าทำอีกแบบนี้นะใครบอกให้ทำ
นี่มีหัว
มันอร่อยอ่ะ
มีหัวเลย
<laughs> นะโอ้สุดยอดนะฮะ เอฟ ซี อร่อยเนาะ นะครับ
ถ้าใครชอบเผ็ดก็
ก็ ป่นปลานะกินกับ นี่ครับผม อ่าต้มหน่อไม้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อืมเข้าท่าเลยนะครับ อ่ะ ผม บ่าวปุ้ยมาแล้วเนาะผมก็ชวน ว่าจะทำการยกเสานะฮะ เอฟ ซี แต่ กำลังเราไม่พอนะครับ ขาดลุงนี้เนาะลุงนี้ก็ยังไม่มา จากการดำนานะครับ ก็เลย ไม่ไม่ได้ยกสักทีนะฮะ ไปดูก่อนว่า หลุมมัน แห้งหรือเปล่าโอ้นี่นะฮะ เอฟ ซี โอ้น่าน่าจะแข็งเป๊กแล้วเนาะ นะฮะ นะก็ ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวรอนะฮะ ทาง ลุงนี้มาปุ้ยนะ เรากำลังให้พร้อมกันเพียงกันก่อนนะฮะ ค่อยทำการยกเนาะ เพราะว่ายกตัวนี้มันก็ เชอะแฉะนะฮะ เอฟ ซี เดี๋ยวเป็นอันตรายนะครับ ก็เสา เนาะก็อยู่ทางโน้นนะครับพี่น้อง นี่ เสาอยู่ทางนี้นะครับ นี่ เสาอยู่ตรงนี้นะครับผมเอาไว้ ที่สวนยางย่าหนิงเนาะ นะครับ นี่ ถ้าผมทำเสร็จนะฮะ ทุกท่านผมก็จะนำรถนะ รถยนต์นะน้องพารวยเนาะรถไถมอเตอร์ไซค์ อ่า เก่าเนาะ มาเก็บไว้ด้านนี้ แล้วทีนี้หน้าบ้านนี่ หน้าบ้านของผมนี่จะโล่งเลย นะครับผม แต่ส่วนมากนี่ไม่ค่อย ออกมาอยู่ที่หน้าบ้านนะครับ ส่วนมากก็จะอยู่ทางหลังบ้าน นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เพราะว่ามันก็ใกล้ ครัวเนาะ ทำมีแค่ด้านหลัง นะฮะนี่ ตอนแรกว่าจะทำสไตล์โมเดิร์นนะครับ ก็ เดี๋ยวมันเกะกะเสาเนาะ นะมันต้องมีอีกหนึ่งเสาตรงนี้แถวนี้แล้วก็เสาอีกแถวนี้มันจะพื้นที่มันจะ แคบนะฮะ ก็เลยทำ สไตล์เหมือนเดิมเหมือนห้องนอนเนาะ ต่อออกมาจากตรงนี้เนาะ นี่ก็จะสูงกว่าด้านโน้นนะครับผม นะต่ำกว่า เมทัลชีตนี่ ยี่สิบเซนนะฮะน่าจะเท่าเท่ากับ ความสูงเนาะของของเสานี่ น่าจะเท่ากับ ไม้เชิงชายนะฮะ นี่ นี่นะฮะยี่สิบเซนนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่าน ต่ำเนาะ ก็ให้ด้านนี้มันสูงๆหน่อย นะครับ มันจะได้ดูวิวภูเขาเนาะโอ้ต่อไปนะ เอฟ ซี ถ้าสวนยางสวนนี้เนาะโตขึ้นมา จะไม่มองไม่เห็นภูเขาแล้วนะครับผม อ๋อ นี่นะครับ ถ้าสวนยางสวนยาง โอ้ยมันผสมเนาะถ้าสวนยางนะ สวนนี้โต นะครับมันก็มองไม่เห็นภูเขา ไม่เป็นไรเนาะทุกท่านเนาะ มันเป็นพื้นที่ของเขาเนาะ นี่นะฮะอู้ ไม่เห็นวิวด้านนี้ก็ดูวิวด้านหลัง นะครับ มันสดชื่นนะ เอฟ ซี นะ หลังจากที่เราทำงานเหนื่อยเนาะ มองรอบบ้านของเราเนาะ เห็นต้นไม้เห็นวิวภูเขา เห็นหมอกเนาะ มันเป็นธรรมชาตินะทำให้เรา สดใสนะไม่กุ้มนะฮะ คลายเครียดเนาะ เรามองภูเขานี้เราก็จินตนาการไปด้วยนะครับ เอฟ ซี นี่มา หลังเลิกเรียนก็เด็กๆเนาะหลาน นะมา เล่นนะเอากลางบ้านการบ้าน การบ้านมาทำอยู่ที่บ้านของผมเนาะ ถ้าผมต่อเสร็จตรงนี้นี่โอ้รับรองนะ เอฟ ซี เป็นที่ จอดรถเนาะ เก็บของได้เยอะแยะนะ เอฟ ซี อ่ะคลิปนี้ก็อัปเดตไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทุกท่านสวัสดีครับ